อสูรรอบๆสนามก็ส่งเสียงเชียร์ดังลั่นมันทำให้ถังซานรู้สึกราวกับว่าเขาได้เข้าไปในฝูงสัตว์ ชายร่างยักษ์ผู้สง่างามเดินเข้าไปในวง ร่างใหญ่ของมันยืนตรงสูง4 เมตร และแข็งแรงมากร่างกายของมันเผยให้เห็นลมหายใจที่รุนแรง ผมสีดำอยู่ทั่วร่างกายของมันร่างกายส่วนบนของมันไม่มีเสื้อผ้า มีเพียงชิ้นเดียวของผิวหนังคือกางเกงรัดตรงช่วงเอว ที่หน้าอกมีลวดลายรูปตัววีที่เกิดจากขนสีขาวขนาดใหญ่ จากรูปลักษณ์ของมันถังซานสามารถตัดสินได้ว่านี้ควรเป็นอสูรหมี อสูรหมียังถูกแบ่งออกเป็นหลายเผ่าพันธุ์ และเขาไม่รู้ว่ามันคือเผ่าพันธุ์ไหน นี่คือเผ่าอสูรหมีทมิฬที่มีอำนาจในเผ่าพันธุ์ การต่อสู้ที่แข็งแกร่งในหมู่อสูรหมีเป็นอันดับสองรองจากกลุ่มราชวงศ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาอสูรหมี อสูรหมีทมิฬความสามารถนั้นพิเศษและทรงพลัง เผ่าอสูรหมีทมิฬที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจนั้นถือกำเนิดมาเพื่อเป็นทหารมีอำนาจพลังระดับ6 กุ้ยกุ้ยกระซิบเผ่าอสูรหมีทมิฬ ถังซานแอบคิดในใจว่าผู้ใหญ่ระดับที่6เผ่าพันธุ์อสูรที่ทรงพลังเหล่านี้เป็นการกดขี่ข่มเหงอย่างแท้จริง อสูรหมีของเผ่าอสูรหมีทมิฬที่มีอำนาจได้ยืนอยู่ที่ศูนย์กลางของสนาม แล้วแผดเสียงคำรามเสียงอันทรงพลังนั้นระงับเสียงเชียร์รอบตัวเขา อย่างน้อยก็ระดับ7หวังหยานเฟิงกระซิบ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการดำรงอยู่ของชนชั้นสูงท่ามกลางเผ่าพันธุ์หมีที่กดขี่ข่มเหงการแข่งขันการประลองกันกฎเดิมๆจุดประลองยังคงเป็นวงกลมอยู่ใต้เท้าของข้า ขอบของวงกลมเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการวัดหลังจากการประลอง ใครอยู่ใกล้ขอบเป็นผู้ชนะ ชายผู้แข็งแกร่งของเผ่าหมีพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ถังซานสังเกตว่ามีวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3 เมตรใต้ฝ่าเท้าของเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งทั้งสองฝ่ายเร่งความเร็วพร้อมกันและพุ่งเข้าหากัน และเกิดการประลองกันในวงกลมหลังจากการประลองใครถูกกระแทกไปไกลเป็นผู้ชนะ นอกจากนี้ยังหมายความว่าใครก็ตามที่เร็วกว่าใกล้วงกลมมากขึ้นค่อนข้างจะได้รับประโยชน์จากมันดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันเพื่อความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการแข่งความเร็วด้วย ระดับ 3 สามารถลงทะเบียนได้ใครสามารถชนะ 10 เกมติดต่อกันหรือไม่มีผู้ท้าชิงอีกแล้วคือผู้ชนะของวันนี้ ชายแข็งแกร่งของเผ่าอสูรหมีทมิฬประกาศการเริ่มต้นของการแข่งขันการประลองกันถังซานถามหวางหยานเฟิง อาจารย์การแข่งขันในการประลองกันเมื่อทั้งสองฝ่ายประลองกันก็สามารถใช้ทักษะในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามและอื่นๆได้หรือไม่ แน่นอนแม้ว่าการประชันการประลองกันจะเป็นการแข่งขันที่ง่ายที่สุด แต่ตราบใดที่เจ้ามีความสามารถเจ้าสามารถ
ละเมื่อวานข้าแพ้เจ้านะ
อสูรคือการมองแต่ผู้ชนะเสมอโดยไม่คำนึงถึงวิธีการ ถังซานพยักหน้าทันทีเล็กน้อยหลังจากคิดเกี่ยวกับมันเขาก็พูดว่า อาจารย์ขอข้าสมัครได้ไหม หือ หวังหยานเฟิงผงะไปและกุ้ยกุ้ยก็มองถังซานทันที เจ้าอยากจะสมัคร เสียงของกุ้ยกุ้ยดังขึ้นเล็กน้อย ข้าอยากลองหากสามารถชนะจะได้เหรียญ ถังซานชี้ไปที่รางวัลของผู้ชนะบนโต๊ะที่อยู่ไกลออกไป หวังหยานเฟิงมองดูกุ้ยกุ้ยขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่าเผ่าพันธุ์รองก็สามารถเข้าร่วมได้แต่โดยทั่วไปแล้วเป็นการยากที่จะเปรียบเทียบกับอสูร ยิ่งกว่านั้นพวกมันจะโหดเหี้ยมมากขึ้นกับเผ่าพันธุ์ข้ารับใช้ อยากจะลองเข้าร่วมจริงๆเหรอ ถังซานพยักหน้าและพูดว่าข้าอยากลองอาจารย์ข้าแน่ใจแม้ว่าข้าจะชนะไม่ได้ข้าก็จะไม่บาดเจ็บสาหัส หวังหยางเฟิงบอกเขาว่าแต่ในความแข็งแกร่งของเจ้า ถังซานพูดโดยไม่ลังเล เนื่องจากการแข่งขันไม่สนใจวิธีการและดูเพียงผลลัพธ์เท่านั้นข้าก็มีโอกาส ถ้าเขาไม่ได้พบกับเหมโยกงจือในวันนี้ เขาจะไม่คิดเข้าร่วมการแข่งขันประลองกันอย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นจริงๆการรักษาความสามารถให้ต่ำเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นเหมโยกงจื้อในวันนี้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เวลาไม่ได้คอยเขาและเขาก็ไม่สามารถปฏิบัติในที่ละขั้นตอนได้อีกต่อไป แม้จะเสี่ยงนิดหน่อยเขาก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุด ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะมีโอกาสมาที่อยู่เคียงข้างเหมโยกงจือเพื่อปกป้องเธอโดยเร็วที่สุด กุ้ยกุ้ยกระซิบมันเสี่ยงเกินไปไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ไม่เป็นผลดี ถังซานหยิบผ้าชิ้นหนึ่งออกจากแขนของเขาซึ่งเขานำออกจากโรงแรม เขาพับผ้าเป็นสามเหลี่ยมแล้วปิดหน้าและผูกไว้ที่ด้านหลังศีรษะเพื่อประกบปิดรูปลักษณ์ของเขา อาจารย์ท่านป้ากุ้ยกุ้ยข้าจะกลับไปเองหลังจากการแข่งขันจบลง พวกท่านไม่ต้องกังวลด้วยวิธีนี้ข้าจะไม่ถูกเปิดเผย ถังซานกล่าวหวังหยางเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไปเถอะระวังตัวด้วยเจ้าวางแผนที่จะสมัครระดับ3หรือระดับ4หรือไม่ หากเป็นระดับ3เจ้าสามารถซ่อนความแข็งแกร่งของเจ้าอย่างเหมาะสมและไม่ควรถูกค้นพบ ถังซานกล่าวว่าข้าจะไปรายงานตัวที่ระดับ4รางวัลสำหรับระดับ4ดีกว่ามาก อาจารย์ข้าจะไปแล้ว ในขณะที่เขากล่าวว่าเขาได้เข้าไปในฝูงชนที่อยู่ข้างหลังเขาท่านปล่อยให้เขาเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆเหรอ กุ้ยกุ้ยมองไปที่หวังหยานเฟิงอย่างไม่เชื่อ เขามีความแข็งแกร่งที่ระดับ4จริงๆเหรอ หวังหยานเฟิงพยักหน้าและพูดว่าเด็กคนนี้ไม่สามารถตัดสินด้วยตาเปล่าได้ แม้ว่าเขาจะอายุเพียง9ขวบแต่เขาก็ใจเย็นกว่าเด็กในวัยเดียวกันมาก แม้ว่าเขาจะเรียนกับข้าแค่ปีเดียวแต่เขาก็ทำให้ข้ารู้สึกว่าแน่ใจในทุกสิ่งว่าเขามีแผนของตัวเอง ในปีที่ผ่านมาเขาได้สอนถังซานและอีกสี่คนในทุกด้านของความรู้ แต่เนื่องจากสิ่งที่ถังซานสอนเขาความแข็งแกร่งของเขาจึงดีขึ้นอย่างมาก เขารู้ว่าถังซานได้รับการพัฒนาไปถึงระดับสี่ การไปถึงระดับสี่เมื่ออายุ9 ขวบนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่ในหมู่อสูรที่มีความสามารถ ยกเว้นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งโดยเนื้อแท้ในบรรดาเผ่าหมาป่าวายุ เขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถบรรลุการฝึกฝนระดับสี่เมื่ออายุ9 ขวบกล่าวอีกนัยหนึ่งถังซานเด็กที่มีการเปลี่ยนแปลงหมาป่าวายุมีความสามารถเหนือกว่าเผ่าหมาป่าวายุมันเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ปกติ จากนี้จะเห็นได้ว่าถังซานมีความสามารถเพียงใดแม้แต่หวังหยานเฟิงเองก็ยังไม่เข้าใจถึงความแข็งแกร่งของศิษย์ในตอนนี้ โดยทั่วไปแล้วถังซานไม่ได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียนการต่อสู้ที่แท้จริง วันนี้ถังซานขอเข้าร่วมการแข่งขันการประลองกันอย่างแข็งขัน ในการแข่งขันที่มีความเสี่ยงต่ำนี้ เขายังต้องการดูว่าถังซานสามารถทำได้มากน้อยเพียงใด ถังซานเดินผ่านฝูงชนเขาเพิ่งค้นพบกฎการให้รางวัลของการแข่งขัน โดยไม่คำนึงถึงระดับการแข่งขันตราบใดที่เขาชนะหนึ่งเกมเขาจะได้รับเหรียญวิญญาณรางวัลนี้เป็นราคาที่สูงเสียดฟ้าสำหรับชนชั้นข้ารับใช้ ดังนั้นเมื่อเขาไปถึงที่ที่ลงทะเบียนไว้ เขาก็เห็นว่าข้ารับใช้มนุษย์และข้ารับใช้อื่นๆจำนวนมากก็เข้าร่วมด้วยเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการชนะเพื่อให้ได้เหรียญวิญญาณในแต่ละระดับของการแข่งขันเฉพาะผู้ชนะคนสุดท้ายเท่านั้นที่สามารถรับเหรียญธาตุได้ ยิ่งระดับสูงขึ้นเท่าใดผลตอบแทนของเหรียญธาตุก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อได้รับรางวัลเหรียญธาตุเขายังสามารถเลือกเหรียญธาตุที่ตรงกับการฝึกฝนของตัวเองได้อีกด้วย แน่นอนว่าถังซานมาแข่งขันไม่ใช่เพื่อเหรียญเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการใช้โอกาสที่จะดูดซับพลังของสายเลือดของคู่ต่อสู้และเปลี่ยนมันให้เป็นตราประทับในสายเลือดในการแข่งขันเกมประเภทนี้เขาสามารถเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรหลากหลายเผ่าพันธุ์ได้พร้อมๆกัน ด้วยวิธีนี้ไม่ใช่แค่การส่งเสริมการฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนของตนเองเท่านั้นในขณะเดียวกันก็ใช้เพื่อเพิ่มทักษะต่างๆที่ตราประทับสายเลือดนำมาด้วยทักษะที่แตกต่างกันมีหน้าที่แตกต่างกัน และทักษะความสามารถของเผ่าอสูรที่แตกต่างกันมีพลังของตัวเอง ยิ่งเขามีทักษะมากเท่าไรความคล่องแคล่วของเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับคมมีดวายุที่มาจากสายเลือดหมาป่าวายุ ปัจจุบันพลังของเขาอยู่ที่ระดับ 4 ในขณะที่เสือดาวจรัสแสงของเผ่าอสูรเสือดาวควรเป็นระดับ 3 ซึ่งยังไม่ถึงระดับ 4 ท้ายที่สุดจูเจียซิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อพบเขา ดังนั้นสายเลือดจึงอ่อนแอ รอยประทับของสายเลือดเหล่านี้สามารถวิวัฒนาการได้ โดยการดูดกลืนความสามารถประเภทเดียวกันมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าผ่านการทดสอบของถังซานกับเผ่าหมาป่าวายุ ดังนั้นจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในการเข้าร่วมการแข่งขันคือการดูดกลืนพลังสายเลือดของเผ่าอสูร ซึ่งจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น บทที่ 34 การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อถังซานเข้าแถวเพื่อลงทะเบียน การแข่งขันระดับ 3 ได้เริ่มขึ้นแล้ว เนื่องจากเขาตัวเตี้ยและมีผู้คนมากมายรอบตัวเขา ถังซานจึงมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน แต่ได้ยินเสียงโห่ร้องและเสียงเชียร์ดังลั่น ความเร็วของการแข่งขันการประลองกันนี้เร็วมากโดยธรรมชาติ และทั้งสองฝ่ายเร่งกระทบและประลองกัน เพื่อตัดสินผู้ชนะจากนั้นผู้ชนะสามารถเลือกได้ว่าจะไปต่อในรอบต่อไปหรือไม่ แม้ว่าจะมีการลงทะเบียนข้ารับใช้และอสูรจำนวนมาก แต่ความเร็วค่อนข้างเร็วเมื่อถึงคราวของถังซานเขาอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออก วิธีการลงทะเบียนนี้ไม่ควรง่ายเกินไป มีป้ายทะเบียนอยู่บนโต๊ะตำแหน่งและหมายเลขเขียนอยู่บนป้ายทะเบียนผู้สมัครสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ตราบเท่าที่พวกเขาได้รับป้ายทะเบียน ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน ท้ายที่สุดนี่เป็นเพียงเกมความบันเทิงประเภทหนึ่งสำหรับกลุ่มอสูร และมันอยู่ต่ำกว่าระดับที่ 6 ปกติแล้วจะมีกฎไม่มากนัก ไม่มีแม้แต่พนักงานในบริเวณที่รับป้ายทะเบียน ดังนั้นให้เอาไปเลย แต่หลังจากได้ป้ายทะเบียนแล้วต้องไปอีกฝั่งเพื่อเข้าแถวโดยตรงกล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่ได้รับป้ายทะเบียนต้องเข้าไปแข่งขันประลองกันเมื่อผู้พิทักษ์เมืองเคอร์เลียซึ่งดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย เห็นถังชานมนุษย์ตัวเล็กที่มีป้ายทะเบียน เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ แต่ก็ไม่มีใครเห็นเขา ถังชานไม่จำเป็นต้องคิดที่จะรู้ว่าผู้พิทักษ์เมืองเคอร์เลียเหล่านี้มีสายตามุ่งร้ายกำลังรอเห็นเขากระดูกหักเมื่อเขาถูกโจมตี ไม่ว่าจะเป็นอสูรที่อยู่ข้างหน้าเขาหรือข้างหลังเขา ร่างนั้นสูงมากจนบดบังการมองเห็นของเขา สัตว์อสูรเหล่านี้ไม่เห็นแม้แต่ข้ารับใช้มนุษย์ผู้สูงน้อยกว่า1 เมตร สายตาของพวกเขาจะไม่มีวันมองต่ำไปถึงระดับต่ำเช่นนี้ ถังซานโผล่ศีรษะออกมาและมองไปที่สถานที่แข่งขันการประลองกันจากรอยแยกของฝูงชน ในเวลานี้การแข่งขันระดับ3กำลังดำเนินไปอย่างเต็มรูปแบบมีเลือดอยู่บนพื้นแล้วที่ไม่รู้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์อะไร การประลองกันจบลงแล้วมันเป็นอสูรที่มีความสูงน้อยกว่า2 เมตร แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นเผ่าอสูรหมี ดูเหมือนว่ามันควรจะเป็นเผ่าหมีทมิฬหนุ่มที่มีอำนาจและคู่ต่อสู้ของมันก็มีเป็นอสูรลักษณะเหมือนกับกิ้งก่าเมื่อทั้งสองฝ่ายประลองกันอสูรกิ้งก่าก็หมอบลงทันทีแล้วหันกลับอย่างกระทันหัน แล้วเหวี่ยงหางไปทางขาหมีทมิฬอย่างไรก็ตามอสูรหมีทมิฬตัวนี้ก็กระโดดขึ้นทันทีที่มันเข้าไปในวงกลมกระแทกเตะอสูรกิ้งก่าด้วยขาหลังออกไปโดยตรงไม่หยุดจนกว่ามันจะออกไปข้างนอก และถูกผู้พิทักษ์เมืองเคอร์ลีขวางไว้ก่อนที่จะหยุดร่างของอสูรกิ้งก่าได้ยินเสียงกระดูกหักอย่างชัดเจน ขณะที่เสียงเชียร์ของอสูรรอบๆโดยเฉพาะกลุ่มหมีทมิฬมีเสียงดังอย่างมาก ผู้ชนะคือราชานี่คือคำพังเพยของเผ่าอสูร อสูรลูกหมีตัวเล็กตัวนี้แข็งแกร่งมากไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังมีทักษะในระดับหนึ่งอีกด้วย ในอีก 2-3 รอบถัดไปไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้าหรือการประลองกันด้วยทักษะของพวกเขาทั้งหมดมีชัยและชนะติดต่อกัน จากการสังเกตถังซานค้นพบว่าลูกหมีของเผ่าหมีทมิฬความสามารถควรจะคล้ายกับความสามารถที่รุนแรงและความสามารถอื่นๆเมื่อใดก็ตามที่มันออกแรงเต็มที่ร่างกายของมันก็จะบวมขนของมันก็จะขึ้นและความแข็งแกร่งของมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดวงตาที่เดิมเป็นสีแทนจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่ออสูรที่คล้ายกับเม่นปะทะกับอสูรหมีทมิฬตรงๆมันถูกไหล่ของอสูรหมีทมิฬกระแทกโดยตรงและบินออกไปแม้ว่าเขี้ยวของอสูรเม่นจะทิ้งบาดแผลไว้สองรอยบนร่างกายของมันแต่เห็นได้ชัดว่าอสูรเม่นเสียเปรียบในแง่ของความแข็งแกร่งแม้ว่าอสูรลูกหมีของเผ่าหมีทมิฬนี้จะอยู่ระดับ3แต่ที่จริงแล้วประสิทธิภาพการต่อสู้ของมันก็ไม่ได้ด้อยกว่าความแข็งแกร่งระดับ4เลยทั้งนี้เป็นเพราะความสามารถทางสายเลือดของเผ่าพันธุ์ต่างๆนั้นแตกต่างกันนี่เป็นครั้งแรกที่ถังชานเห็นอสูรมากมาย เขาสังเกตความสามารถของแต่ละกลุ่มอสูรอย่างรอบคอบ โดยจดจำความสามารถและลักษณะเฉพาะของพวกมันในเวลาเดียวกัน เขาวิเคราะห์ในใจว่าความสามารถเหล่านี้มีประโยชน์สำหรับเขาหรือไม่ตอนนี้เขามีวิจารณญาณที่ค่อนข้างแม่นยำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างวิชาเสวียนเทียนกับสายเลือดของเผ่าอสูรในโลกนี้ แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดสินได้คือจำนวนสายเลือดที่เขาสามารถสะสมได้ในกระบวนการกลืนกินอย่างต่อเนื่องในอนาคต กล่าวอีกนัยหนึ่งทักษะที่เสวียนเทียนสามารถรักษาตราสายเลือดของเผ่าอสูรได้หลายเผ่า สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับจำนวนขั้นวิชาเสวียนเทียนหรือไม่ตอนนี้เขามีเพียงสองทักษะเท่านั้น คือเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุและเสือดาวจรัสแสง ความสามารถที่นำมาคือคมมีดวายุและเสือดาวจรัสแสงหนึ่งในสองความสามารถนี้คือการเพิ่มความเร็วและอีกความสามารถหนึ่งคือการโจมตีระยะไกล ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีประโยชน์มาก หลักการคือต้องสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เขาเชื่อว่าเขาไม่ควรพัฒนาความสามารถที่เขาดูดกลืนได้อย่างไม่มีขีดจำกัดจะต้องมีการจำกัดจำนวน และเขาไม่รู้ว่าตอนนี้จำนวนนี้เป็นเท่าไหร่เขามีการคาดเดาที่คลุมเครือ แต่เขายังต้องทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าการคาดเดาของเขาถูกต้องหรือไม่ผู้ชนะคนสุดท้ายของระดับ3คืออสูรลูกหมีจอมโหดตัวนี้เมื่อเขาเอาชนะคู่ต่อสู้10คนเขายังคงคำรามอยู่กลางสนามในท้ายที่สุดเขาเลือกเหรียญธาตุไฟและเหรียญธาตุดินพร้อมเหรียญวิญญาณ10เหรียญเป็นรางวัลที่ชนะของเขาอสูรหมีทมิฬที่เป็นประธานในการแข่งขันการประลองกันยกหมีน้อยตรงเหนือหัวของเขายืนอยู่กลางสนามเสียงดังและคำรามนี่คือลูกชายของข้าลูกของข้าเจ้าเคยเห็นหรือไม่ลูกของข้าเป็นหนึ่งในระดับ3 ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงเชียร์และเสียงคำรามทำให้แผ่นดินดูเหมือนจะสั่นสะเทือนไปพร้อมกับมันเผ่าพันธุ์ข้ารับใช้ไม่กล้าที่จะพูดออกมาในฉากนั้นและถึงกับสั่นสะท้านการแข่งขันของข้ารับใช้เกือบทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันจะเข้าร่วมการแข่งขันระดับที่3ถังชานเห็นว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสอย่าง น้อย7รายและยากที่จะบอกว่าสองคนนี้จะรอดหรือไม่ เมื่อสิ้นสุดระดับที่3จะเป็นการเปิดการแข่งขันระดับที่4อสูรหมูที่มีรูปร่างแข็งแกร่งเดินเข้ามาในสถานที่อย่างช้าๆมีขนสีดำเหมือนเหล็กขึ้นทั่วร่างกายและหัวของอสูรหมูก็ใหญ่เป็นพิเศษความสูงประมาณ2เมตรด้านหลังกว้างมากแสดงพลังอันน่าทึ่งของมันเขี้ยวหนา2อันยื่นออกมาจากริมฝีปากแผดเสียงอย่างดุร้ายความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าอสูรเม่นนั้นหายากใช่เพียงแต่ความสามารถโดยกำเนิดของเผ่าอสูรไม่ได้มีเพียงทักษะเดียวหวังหยานเฟิงบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความสามารถที่มากขึ้นหมายถึงแข็งแกร่งขึ้นแต่หากจะพูดกันอสูรและภูตชั้นยอดเหล่านั้นมีความสามารถหลากหลายเผ่าอสูรเม่นนี้มีความสามารถตามธรรมชาติสองอย่างปะทะและแทงข้างหลัง มีหนามแหลมอยู่ด้านหลังเม่นที่สามารถพ่นออกมาได้และความสามารถในการประลองก็เป็นไปตามชื่อของมันยิ่งเม่นแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีหนามแหลมด้านหลังมากขึ้นเท่านั้นอสูรเม่นระดับ4ที่อยู่ข้างหน้าเขามีหนามแหลมอยู่8อันที่ด้านหลังเมื่อมันเดินไปที่ด้านหนึ่งของสนามและยืนอยู่ด้านข้างหนามทั้ง8ที่อยู่ข้างหลังนั้นได้ตั้งขึ้นอย่างช้าๆไปข้างหน้าในแนวทแยงและหลังของมันก็โปนราวกับว่ามันจะดีดออกเมื่อไรก็ได้ ถังชานไม่สนใจความสามารถของเผ่าอสูรเม่นเลยไม่ว่าเผ่าพันธุ์อื่นจะเป็นอย่างไรเขาไม่อยากแพ้ไม่ว่าจะเป็นการประลองหรือแทงข้างหลังมันไม่ใช่ความสามารถที่เขาต้องการฝ่ายตรงข้ามของเม่นระดับ4นี้คืออสูรเสือดาวใช่นี่เป็นครั้งแรกที่ถังซานได้เห็นเผ่าอสูรเสือดาวปรากฏตัวในการแข่งขันการประลองกันของวันนี้ไม่มีอสูรเสือดาวในระดับที่3ก่อนหน้านี้ อสูรเสือดาวทำได้เร็วกว่าและการประลองด้านหน้าไม่ใช่สิ่งที่ดีดังนั้นในเกมที่แล้วจึงไม่มีกลุ่มอสูรเสือดาวอสูรเสือดาวระดับ4ที่ปรากฏตัวในเวลานี้มีรูปร่างผอมเพรียวและสูงประมาณ2เมตรมันไม่แข็งแรงแต่ตาที่เหล่หรี่ลงและเขี้ยวใต้ริมฝีปากก็ยื่นลงมาร่างกายที่ดูเหมือนผอมบางมีกล้ามเนื้อแน่นแสดงถึงพลังที่แข็งแกร่งเริ่มพร้อมกับเสียงคำรามของอสูรหมีทมิฬที่เป็นประธานการแข่งขันทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นจากทั้งสองฝ่ายพร้อมกันอสูรเสือดาวนั้นเร็วมากพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ราวกับสายฟ้าเกือบจะอยู่ในวงกลมการประลองกันในทันทีในกระบวนการของการแข่งขันอสูรเม่นที่วิ่งอย่างดุเดือดหนามทั้ง8ที่อยู่ข้างหลังมันพุ่งออกมาอย่างไม่ลังเมื่ออสูรเม่นแทงหลังของมันถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมกับมันทักษะแทงข้างหลังที่ยิงโดยอสูรเม่นไม่ได้เล็งไปที่อสูรเสือดาวแต่เป็นในทิศทางอื่นแทนแต่ทักษะแทงข้างหลังทั้ง8นี้ปิดกั้นเส้นทางหลบเลี่ยงทั้งหมดของอสูรเสือดาว บทที่ 35 ถังซานปรากฏตัว ด้วยแรงกระแทกที่หน้าผากของเม่น มันมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะเสือดาวจรัสแสงได้ แต่สิ่งที่มันกลัวคือความเร็วของเสือดาวจรัสแสง เมื่อเสือดาวจรัสแสงหลบเลี่ยงการประลองด้านหน้า มันจะวิ่งออกไปไกลอย่างแน่นอนเมื่อเร่งความเร็วเต็มที่ ซึ่งจะทำให้เขาแพ้ในเกมอย่างแน่นอนหากเม่นและหมีทมิฬเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังในการแข่งขันการประลองกัน การแสดงออกของเสือดาวจรัสแสงก็เป็นสิ่งที่จะฝึกใช้ทักษะ เมื่อความแข็งแกร่งพบกับทักษะโดยธรรมชาติแล้วจำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อจำกัดทักษะของคู่ต่อสู้ก่อน ตามกฎแล้วการประลองจะต้องเกิดขึ้นภายใน 3 วินาทีหลังจากวิ่งเข้าไปในวงใน จากนั้นจะต้องประเมินผู้ชนะคนสุดท้าย การประลองของเม่นนั้นความเร็วไม่เต็มที่ เพราะถึงแม้ความเร็วมันจะไม่เต็มที่ ผิวที่หยาบกร้านและเนื้อที่หนาของมันก็เพียงพอที่จะเอาชนะได้จากการประลองด้านหน้า สิ่งเดียวที่ต้องพิจารณาคือฝ่ายตรงข้าม หลบและแทงข้างหลัง ดังนั้นเสือดาวจรัสแสงระดับ 4 ไม่ได้ตื่นตระหนกเมื่อเผชิญหน้ากับการแทงข้างหลังทั้ง 8 และความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าก็ยังเร็วมาก มันวิ่งตรงไปข้างหน้าราวกับว่ามันไม่เห็นแทงข้างหลังทั้ง 8 เลย ตราบใดที่แทงข้างหลังทั้ง 8 ไม่หลบไปรอบๆพวกมันก็จะไม่โดนมันเลยทั้งสองฝ่ายเห็นวงกลมประลองกันเนตรอสูรสีม่วงในดวงตาของถังซานสั่นไหว และทุกอย่างในดวงตาของเขาดูเหมือนจะช้าลงเขี้ยวของเม่นถูกยกขึ้นและร่างของเสือดาวจรัสแสงซึ่งมองตรงไปข้างหน้ากระพริบด้วยแสงสีเหลืองและเปิดใช้งานความสามารถของเสือดาวจรัสแสง ร่างของทั้งสองฝ่ายข้ามเกือบจะในทันทีปัง เม่นพุ่งออกจากวงกลมที่ประลองกัน แต่ร่างของเสือดาวจรัสแสงพุ่งขึ้นตรงๆลอยไปในอากาศแล้วตกลงสู่ใจกลางวงกลมที่ประลองกันอย่างมั่นคง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสือดาวจรัสแสงระดับ 4 นี้จะชนะเกมนี้ เผ่าอสูรส่วนใหญ่มองเห็นไม่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เกิดการปะทะกัน เนื่องจากความเร็วของเสือดาวจรัสแสงนั้นเร็วเกินไป เมื่อชนะเสียงประหลาดใจก็ดังขึ้นแต่ถังซานมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อทั้งสองฝ่ายกำลังจะประลองกัน เสือดาวจรัสแสงกระโดดขึ้นในจังหวะที่ไม่สะดวกเกือบจะฟาดฟันผ่านเขี้ยวของเม่น แล้วขาหลังก็กระแทกไปที่หลังของเม่น ถึงแม้ว่าเม่นจะไม่ได้เติมพลังทั้งหมดของมัน แต่มันก็เปิดใช้งานความสามารถในการประลองกัน และอย่างมากที่สุดมันก็ช้าลงในระหว่างการเร่งรีบ ยิ่งกว่านั้นมันยังปิดกั้นทิศทางการหลบเลี่ยงของเสือดาวจรัสแสงด้วยหนามที่อยู่ข้างหลัง และคิดว่ามันจะสามารถโจมตีเสือดาวจรัสแสงแบบตัวต่อตัวได้อย่างแน่นอน ผลก็คือเสือดาวจรัสแสงยังคงอยู่เหนือศีรษะ และไม่วิ่งออกจากวงกลมที่ประลองกันด้วยแรงผลักของขาหลังและแรงกระตุ้นของมันเองได้อย่างไรการเตะของเสือดาวจรัสแสงเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันไปข้างห หน้าโดยตรง และมันตกลงสู่ศูนย์กลางของวงกลมการประลองด้วยการควบคุมร่างกายที่ดี ซึ่งจุดจบจะชัดเจนขึ้นเองตามธรรมชาติ ในแง่ของทักษะอสูรเม่นด้อยกว่าถังซานคิดในใจถ้าเขาเป็นเม่นตัวนี้เขาจะไม่ปล่อยหนามที่หลังเร็วเกินไป ควรจะปล่อยในเวลาที่ทั้งสองฝ่ายประลองกัน แม้ว่าเสือดาวจรัสแสงจะเร็วแต่แน่นอนว่าอันตรายมากหากยิงในระยะใกล้อย่างกระทันหันและไม่สามารถกำหนดทิศทางของหนามแทงหลังเม่นทั้ง8ได้ ตราบใดที่มีรอยเจาะก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ อย่างไรก็ตามเมื่อยังไม่ใช้ประโยชน์จากทักษะตามธรรมชาติทั้งสองของมัน และเห็นได้ชัดว่าเสือดาวจรัสแสงตัวนี้มีความได้เปรียบในการใช้ความเร็ว ความสามารถทางเทคนิคและจิตใจที่สงบการต่อสู้ครั้งต่อไปยังยืนยันความคิดของถังซานต่อเสือดาวจรัสแสงตัวนี้ ฝ่ายตรงข้ามระดับ4อีก3ตัวที่แข่งติดต่อกันในระดับนี้ล้วนพ่ายแพ้ด้วยความเร็วและทักษะอย่างต่อเนื่องถึงตาข้าแล้วไปลงนรกซะ อสูรแรดผู้ยิ่งใหญ่ที่มีเขาเดียวตรงจมูกคำรามในบริเวณของผู้เข้าแข่งขันที่เราอยู่ขอบสนาม การป้องกันที่แข็งแกร่งคือสิ่งที่ดีที่สุดของมัน การประลองก็เช่นกันมันคิดเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับอสูรเสือดาวที่น่าตื่นตาตื่นใจตัวนี้ มันพุ่งตรงเข้าไปในวงกลมการประลองกันและไม่สามารถออกไปได้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะใช้ทักษะใดก็ไร้ประโยชน์ จะต้องสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไรก็ตามขณะที่มันกำลังจะออกไปก็มีเสียงดังมาจากรอบๆ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึงตาเจ้า อสูรแรดระดับ4ซึ่งสูงเกือบ3เมตรชะงักไปครู่หนึ่งและมองลงไป จากนั้นมันก็เห็นว่ามีร่างผอมบางอยู่ข้างหน้ามัน ซึ่งมันไม่เคยสังเกตมาก่อนร่างผอมบางถูกคลุมด้วยผ้าผืนหนึ่งบนใบหน้าของเขา และมองไม่เห็นรูปลักษณ์ของเขาแต่สามารถเห็นได้จากลักษณะว่านี่คือมนุษย์ประเภทไหนและเป็นมนุษย์ที่ผอมบาง มีปัญหาอะไรไปให้พ้น อสูรแรดโบกมือไล่เขาออกไปอย่างไรก็ตามร่างผอมบางได้ก้าวไปข้างหน้าแล้ว วิ่งเข้าไปในสนามแข่งขันและถือป้ายทะเบียนไว้ในมือ คำสั่งที่4หมายเลข6ใช่ นี่คือป้ายทะเบียนของถังซานเขาลงทะเบียนเป็นครั้งแรก ดังนั้นในบรรดาผู้เข้าแข่งขันระดับ4ทั้งหมด หมายเลขลงทะเบียนคือหมายเลข6อสูรเสือดาวเองเป็นหนึ่งและชนะ4เกม ในที่สุดก็ถึงรอบของเขาอสูรแรดเคยอยู่ข้างหลังถังซานมาก่อน และได้เฝ้าดูสถานการณ์ในสถานที่นั้นด้วยร่างสูงของมันแต่มันไม่ได้สังเกตเห็นการมีอยู่ของถังซานขณะที่ถังซานเดินเข้าไปในสถานที่นั้น ก็มีเสียงแปลกใจดังขึ้นรอบๆตัวเขา สำหรับเผ่าอสูรข้ารับใช้มนุษย์ปรากฏตัวขึ้นบนสนามการแข่งขัน และยังคงเป็นระดับ4ซึ่งทำให้พวกเขาประหลาดใจจริงๆนี่ดูเหมื มนุษย์ที่ผอมบางขนาดนี้ ความกล้าที่จะมาแข่งขันนี้มาจากไหน แถมยังปิดหน้าอีกด้วยไม่น่าแปลกใจที่จะถูกประกาศปิดอย่างไรก็ตามแม้ว่าข้ารับใช้จะไม่เสี่ยงต่อการถูกสังหารเมื่อใดก็ได้เหมือนทาสหากพวกเขารุกรานอสูรที่ทรงพลัง พวกเขาก็จะตายเช่นกันหากพวกเขาตกเป็นเป้าหมายอย่างไรก็ตามความกล้าที่นำเขามาสู่การแข่งขันนี้มาจากไหนเสือดาวจรัสแสงระดับ4ที่ชนะ4เกมติดต่อกันมีแววตาที่ดุดัน แลบลิ้นเลียเขี้ยวของตัวเองเมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของถังซานก็รู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆการเอาชนะคู่ต่อสู้4คนติดต่อกันไม่ใช่เรื่องง่าย ในแง่ของความสามารถเสือดาวจรัสแสงไม่ใช่เผ่าพันธุ์ระดับสูงและพวกมันรู้ดีว่าเป็นเรื่องยากสำหรับพวกมันที่จะคงอยู่ต่อไปใน4เกม แต่ทุกครั้งที่มันชนะ1เกมมันจะมีแต้มเพิ่มอีก1แต้มเพื่อคว้าแชมป์รอบชิงชนะเลิศท้ายที่สุดไม่ใช่ทุกระดับของเกมที่จะมีชัยชนะติดต่อกัน10ครั้ง ระดับที่สูงขึ้นความเป็นไปได้นี้ก็จะลดลงเพราะทุกคนแข็งแกร่งมากและความเป็นไปได้ของการแข่งประลองความเสียหายจากการประลองกันนั้นจะเกิดขึ้นและการปรากฏตัวของถังซานซึ่งเป็นข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์นั้นดูเหมือนกับมันไม่เพียงแต่จะช่วยตัวเองได้เท่านั้น แต่ยังสามารถชนะได้อีกหนึ่งครั้งนี้ เป็นสถานการณ์ที่สวยงามมากอย่างไม่ต้องสงสัย มันยังต้องเจออสูรแรดในเกมต่อไป สำหรับอสูรแรดมันไม่มีทางคิดที่ดีเลยจริงๆในแง่ของความสามารถพวกมันแข็งแกร่งกว่าจริงๆและพวกมันยังควบคุมตัวเองได้ดีอีกด้วยอสูรหมีทมิฬระดับ7มองไปที่อสูรเสือดาว จากนั้นมองไปที่ถังซานดวงตาเป็นประกายด้วยแสงอาฆาต สั่งสอนมันเริ่มเลย สั่งสอนมัน จัดการมัน อสูรที่อยู่รอบๆก็ส่งเสียงคำรามอึกกระทึกข้ารับใช้กล้าที่จะปรากฏตัวบนลานประลองระดับ4ซึ่งในความเห็นของพวกมันนี่เป็นการดูถูกพวกมันอสูรเสือดาวเคลื่อนไหวมันไม่ได้ใช้ความสามารถของมันเลย เพียงแค่อาศัยความเร็วของมันเองเพื่อพุ่งเข้าหาทิศทางของถังซาน แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันการประลอง แต่ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะใช้กรงเล็บของตัวเองเพื่อฉีกคู่ต่อสู้ในขณะที่เกิดการประลองและถังซานก็เคลื่อนไหวในเวลานี้ด้วยเนตรอสูรสีม่วงที่ส่องออกมาจากดวงตาของเขา ร่างกายของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่เห็นได้ชัดว่ามีการรวมตัวของธาตุลมทำให้ทุกอย่างปรากฏขึ้นรอบตัวของเขาด้วยชั้นแสงสีฟ้า ธาตุลม แสงสีฟ้า นี่คือ เขามีสายเลือดหมาป่าวายุอย่างนั้นหรือดวงตาของเสือดาวจรัสแสงระดับสี่ก็เริ่มดุร้ายขึ้นทันที เผ่าหมาป่าวายุและเผ่าเสือดาวจรัสแสง เป็นศัตรูตัวฉกาจมาโดยตลอด แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นเพียงข้ารับใช้แต่ก็เป็นข้ารับใช้ของเผ่าหมาป่าวายุในบรรดาอสูรที่เฝ้าดูการต่อสู้นั้นมีเผ่าหมาป่าวายุอยู่ด้วย เมื่อพวกมันเห็นว่าข้ารับใช้นี้มาจากเผ่าพันธุ์ของพวกมันเอง จริงๆความรู้สึกแรกของพวกมันคือความอัปยศข้ารับใช้ผู้นี้ต้องพ่ายแพ้ให้กับอสูรเสือดาวตัวนั้นอย่างแน่นอน